สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอแหนมหมูครับผมทำเองง่ายๆนะครับ ซื้อกินก็แพงหน่อยนะ สามารถทำได้เลยนะครับง่ายๆมากนะครับ วันนี้จะทำสูตรสามกิโลนะครับ มาให้ท่านผู้ชมลองทำกันนะครับ ถ้าใครจะลดปริมาณก็ลดอัตราส่วนส่วนผสมไปด้วยเลยนะครับ กะเอานะ หมูบดเนี่ยจะเป็นเนื้อแดงนะครับ ผมให้ทางร้านบดให้นะครับ ใช้หมูบด ซื้อหมูมาสองกิโลครับ ให้เขาบดให้นะ มันก็จะได้เนื้อแบบดีๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนังหมูครับ หนังหมูต้มนะครับ ที่ตลาดก็มีขายนะครับผม อันนี้เราใช้หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะมาเตรียมกระเทียมกันนะครับ กระเทียมก็จะใช้อยู่หนึ่งขีดนะครับ โดยประมาณอันนี้จะใช้เป็นกระเทียมไทยกระเทียมจีนก็แล้วแต่นะครับผม เอาสะดวกของท่าน ผู้ชมเลยละกันนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ หมูสามกิโลก็จะใช้ข้าวเหนียวประมาณสิบบาทนะครับผม ที่เราซื้อกันห่อห้าบาทนะ เราก็ซื้อมาสักสองถุงนะครับ เป็นสิบบาทนะครับ หรือใครจะกะเอานะครับผม ปริมาณข้าวเหนียวก็ เท่ากับกระเทียมนั่นแหละครับ เราโขลกกระเทียมได้เท่าไหร่ก็ข้าวเหนียวก็ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเราก็เอามาล้างน้ำนะครับ ให้เมือกน้ำเมือกจากข้าวอะไรเนี่ยให้มันออกนะครับผม แล้วก็ทำการเสด็จน้ำนะครับ บีบบีบบีบเอาน้ำออกนะครับผม ให้น้ำมันหมาดๆ ให้ข้าวมันหมาดๆนิดนึงนะ แล้วก็เอามาพักไว้นะครับผม เนี่ยส่วนผสมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเกลือนะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสนะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนผสม ทั้งหมดกันเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ก็ หมูบดหนังหมูซอยนะครับ หนังหมูที่ต้มแล้วนะครับผม ปริมาณก็ หมูสองกิโล หนังหมู หนึ่งกิโล เป็นสามกิโลนะครับผม กระเทียมนะครับผม ที่เราโขลกไว้นะ ก็โขลกหยาบนะครับผม ข้าวเหนียวที่ล้างแล้วนะครับผม ล้างน้ำเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันก็จะยุ่ยยุ่ยบีบีได้นะ เห็นไหมฮะ หรือข้าวเหนียวจะเยอะกว่ากระเทียมสักนิดนึงก็ได้นะครับผม มันก็จะเปรี้ยวไวนะ เกลือแกงนะครับผม อันนี้จะใช้เกลือแกง หกช้อนนะครับ หกช้อนแกงนะครับ ช้อนแกงที่เราตักที่บ้านนั่นแหละครับ ช้อนสั้นนะนะ ครับผม อันนี้เราจะไม่ได้ตักพูนๆนะครับผม ให้ ตักเกลือมาแล้วปาดนะครับผม ให้มันเรียบเสมอปากช้อนเนี่ย อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้เลยครับ หกช้อน ผงปรุงรสก็ประมาณหนึ่งช้อนแกงเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ จะใช้ใส่ผงชูรสนะครับ ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบกันเลยนะครับ บางคนก็ว่าใส่แล้วมันจะนัวดีนะ นวดนวดนะคลุกเคล้ากัน ให้เข้ากันนะครับผม ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะ จนมันเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวปั้นเป็นก้อนได้นะครับ ปั้นแล้วหนังหมูไม่กระเด้งกระดอนออกมานะ เออนวดไปนะครับ นวดนานๆนะครับผม อันนี้ต้องนวดดีๆนะครับ ถ้าเรานวดแป๊บเดียวนะครับ คลึงไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้หมูมันเน่าได้นะครับ จะใช้เวลานวดนานนิดนึงนะครับผมในการทำแหนม รับรองว่า จะไม่ผิดหวังนะครับผมทำกินก็ได้ทำขายก็ดีทำแจกก็ได้บุญได้กุศลนะครับ พอรู้สึกว่าหมูมันเริ่มเหนียวเนี่ยช่วงสิบห้านาทีไปมันจะเริ่มเหนียวนะครับ เนี่ยเหนียวเหนียวปั้นได้ เหนียวติดมือ ถึงจะปั้นได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ยัดถุงกันเลยนะครับผม การยัดถุงนี้ก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับ เนี่ยก็เอามือ ปั้นปั้นปั้นให้มันเป็นก้อนๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปในถุงนะครับใส่พริกสดเข้าไปสักเม็ดหนึ่งนะแล้วเราก็บี้บี้นิดนึงนะครับผม ยัดให้มันอยู่ในมุมของถุงพลาสติกนะครับผม ก็สี่คูณเจ็ดก็ได้นะครับถุงพลาสติกก็แล้วแต่ที่ท่านมีนะครับ ว่าถ้าใครไม่ค่อยมีใบตองนะเราก็อย่างนี้ครับทำอย่างนี้ก็ได้นะครับง่ายดีนะครับผมใช้ถุงพลาสติกมัดอย่างนี้นะครับ มันก็จะดูสวยงามดีเหมือนกันนะ ถ้าใครใช้ห่อใบตองก็ได้นะครับอันนั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นะครับก็ทำเป็นก้อนแล้วก็บี้บี้บีบเข้าไปนะไว้มุมถุงเนี่ย มันก็จะ ง่ายหน่อยนะใส่พริกเข้าไปนะเพิ่มรสชาติในการกินเวลามันสุกแล้วนะอร่อยดีนะครับ กัดพริกเข้าไปดังตรับเนี่ยโอ้โหแสบซ่านถึงทรวงนะครับ สูตรนี้ รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมไปลองทำกันได้นะครับ ทำกินก็ดีนะครับทำกินก็ได้นะครับทำขายก็ขายดีนะครับผม หากถูกใจกับเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ